ระบบเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมคือกระบวนการพื้นฐานที่ร่างกายใช้ในการเปลี่ยนอาหารที่เรากิน ให้กลายเป็นพลังงานที่จำเป็นต่อการมีชีวิต ตั้งแต่การหายใจ การย่อยอาหาร การสูบฉีดเลือด ไปจนถึงการซ่อมแซมเซลล์และฮอร์โมน ทุกวินาทีในชีวิตของเรา ระบบนี้ทำงานอยู่เบื้องหลังโดยไม่หยุดพัก พูดง่ายๆว่า ถ้าระบบเผาผลาญดี ร่างกายจะใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กินเท่าไหร่ก็รู้สึกเบา สดชื่น มีกำลัง แต่ถ้าระบบเผาผลาญพัง ร่างกายจะเริ่มสะสมพลังงานส่วนเกินในรูปแบบของไขมัน แถมยังรู้สึกเหนื่อยง่าย ระบบขับถ่ายแย่ลง และผิวพรรณก็หมองคล้ำได้โดยไม่รู้ตัว สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ระบบนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การกิน หรือการออกกำลังกายเท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยอื่นที่มีผลอย่างมาก เช่น พันธุกรรมและอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลงตามธรรมชาติ กล้ามเนื้อในร่างกาย กล้ามเนื้อช่วยเผาผลาญพลังงาน แม้ในขณะพักผ่อน คุณภาพของการนอน นอนหลับไม่พอส่งผลให้ฮอร์โมนที่ควบคุมความหิว และการเผาผลาญทำงานผิดปกติ ความเครียด เมื่อร่างกายเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้นทำให้ร่างกายเก็บพลังงานมากกว่าปกติ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ พฤติกรรมการกินของเราเอง หลายคนพยายามลดน้ำหนักด้วยการอดอาหาร หรือกินให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายจะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน เพราะคิดว่ากำลังขาดอาหาร เมื่อพลังงานที่ได้รับไม่พอ ระบบเผาผลาญจะปรับตัวให้ทำงานช้าลง เพื่อป้องกันการสูญเสียพลังงาน ซึ่งผลลัพธ์คือ ยิ่งอด ร่างกายยิ่งไม่ยอมเผาผลาญ เมื่อระบบเผาผลาญทำงานผิดปกติ ร่างกายจะตอบสนองด้วยหลายอาการ เช่น รู้สึกอ่อนเพลีย หิวบ่อย มือเท้าเย็น ผมร่วง ผิวแดง หรือแม้แต่มีอารมณ์แปรปรวนง่าย ทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณเตือนว่า ระบบเผาผลาญของคุณเริ่มพังแล้ว การฟื้นฟูระบบเผาผลาญจึงไม่ใช่เรื่องของการลดน้ำหนักอย่างเดียว แต่คือการฟื้นสมดุลของร่างกายทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นการกินให้เพียงพอ พักผ่อนให้พอ และขยับร่างกายให้มากขึ้น เพื่อให้ร่างกายกลับมาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ระบบเผาผลาญคือกลไกพื้นฐานของชีวิต ที่ถ้าเข้าใจและดูแลให้ถูกวิธี คุณจะมีพลัง สุขภาพดี และน้ำหนักที่สมดุลโดยไม่ต้องทรมานตัวเองเลย
เวลาที่เราพูดถึงการอดอาหาร หลายคนอาจนึกถึงการลดน้ำหนักแบบรวดเร็ว หรือตามเทรนด์ที่บอกว่า กินน้อยลงเท่ากับผอมลง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ร่างกายของเราฉลาดกว่านั้นมากครับ มันไม่มองว่าเรากำลังลดน้ำหนัก แต่มองว่าเรากำลังขาดอาหาร ทันทีที่ร่างกายรับรู้ว่าอาหารเข้ามาน้อยกว่าปกติ ระบบภายในจะเริ่มปรับตัวเพื่อเอาตัวรอด ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงทำให้รู้สึกเวียนหัว อ่อนแรง สมองไม่แล่น เพราะสมองต้องการกลูโคสเป็นพลังงานหลัก ฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้น เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสลายพลังงานสำรองจากกล้ามเนื้อและไขมัน ระบบเผาผลาญจะเริ่มทำงานช้าลงทันทีเพื่อประหยัดพลังงาน เหมือนเครื่องยนต์ที่เข้าสู่โหมดประหยัดไฟ ถ้าอดต่อเนื่องนานเกินไป ร่างกายจะเริ่มสลายที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อ เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน เพราะมันสลายง่ายกว่าไขมัน ผลที่ตามมาคือมวลกล้ามเนื้อลดลง ระบบเผาผลาญยิ่งช้าลงกว่าเดิมอีก ทำให้แม้จะกินน้อย ก็ยังรู้สึกอ้วนง่าย น้ำหนักค้าง หรือกลับมาโยโย่ภายหลังได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การอดอาหารยังส่งผลต่อฮอร์โมนหลายชนิด เลปติน ฮอร์โมนควบคุมความอิ่ม ลดลง ทำให้รู้สึกหิวบ่อย เกรลิน ฮอร์โมนกระตุ้นความหิว เพิ่มขึ้น ทำให้คิดถึงอาหารอยู่ตลอดเวลา ไทรอยด์ฮอร์โมน ที สาม ที สี่ ที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ลดลง ส่งผลให้ร่างกายทำงานช้าลงทั้งระบบ และถ้าอดหนักๆ ติดต่อกันหลายวัน ร่างกายอาจเริ่มแสดงสัญญาณเตือน เช่น มือเท้าเย็น เพราะเลือดไหลเวียนไม่ดี ผิวแห้งและหมอง เพราะร่างกายลดการผลิตน้ำมันหล่อเลี้ยงผิว ผมร่วง อ่อนเพลีย ไม่มีแรง สมาธิสั้น อารมณ์แปรปรวน สิ่งที่น่ากลัวคือ หลายคนไม่รู้ว่าร่างกายกำลังต่อต้านอยู่เงียบๆ เพราะมันพยายามรักษาชีวิตไว้ในภาวะที่ขาดพลังงาน เมื่อเวลาผ่านไป ระบบเผาผลาญที่เคยทำงานปกติจะเสียสมดุลอย่างถาวร กินน้อยก็ไม่ผอม กินนิดเดียวก็ขึ้นง่าย เพราะฉะนั้น การอดอาหารอาจให้ผลลัพธ์เร็วในระยะสั้น แต่กลับทำลายสมดุลในระยะยาว โดยเฉพาะถ้าทำบ่อยหรือทำผิดวิธี ร่างกายจะเริ่มไม่เชื่อใจเรา และปิดระบบเผาผลาญลง เพื่อป้องกันการขาดพลังงาน การลดน้ำหนักที่ดีจึงไม่ใช่การอด แต่คือการกินให้ถูกและพอเพียง เพื่อให้ร่างกายรู้ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะขาดพลังงานอีกต่อไป และกลับมาเผาผลาญได้เต็มประสิทธิภาพอีกครั้งครับ
หลายคนพยายามลดน้ำหนักด้วยการอดอาหาร หรือกินน้อยเกินไป จนร่างกายเข้าสู่ภาวะเผาผลาญต่ำโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจทำให้สุขภาพทรุดโทรมเรื่อยๆ ทั้งทางกายและฮอร์โมน สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าระบบเผาผลาญของคุณเริ่มพังมีดังนี้ น้ำหนักไม่ลด ทั้งที่กินน้อยมากแล้ว เมื่อร่างกายได้รับพลังงานไม่เพียงพอ ระบบเผาผลาญจะปรับตัวเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานทำให้ใช้พลังงานน้อยลง น้ำหนักจึงไม่ยอมลดต่อ แม้จะลดปริมาณอาหารมากแค่ไหน รู้สึกหนาวง่าย มือเท้าเย็น ร่างกายที่เผาผลาญต่ำจะสร้างความร้อนได้น้อยลง อุณหภูมิภายในลดลง จนรู้สึกหนาวง่าย โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่เย็น เช่น ห้องแอร์ เหนื่อยง่าย ไม่มีแรง สมาธิสั้น เมื่อการเผาผลาญพลังงานลดลง ร่างกายจะขาดพลังในการทำกิจกรรมต่างๆ รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรง แม้ไม่ได้ออกแรงมาก และอาจมีอาการสมองล้าหรือขาดสมาธิ ผมร่วง ผิวแห้ง โทรม หมองคล้ำ ระบบเผาผลาญที่ผิดปกติ ส่งผลให้การสร้างเซลล์ผิวและเส้นผมช้าลง ร่างกายขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการซ่อมแซม จึงทำให้ผิวพรรณแห้ง หมอง และผมร่วงง่ายกว่าปกติ อยากกินของหวานหรือแป้งมากขึ้น ภาวะเผาผลาญต่ำ มักทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่คงที่ สมองจะสั่งให้ร่างกายเรียกร้องพลังงานด่วนจากของหวาน ส่งผลให้เกิดอาการอยากน้ำตาลอยู่บ่อยๆ รอบเดือนผิดปกติในผู้หญิง เมื่อร่างกายอยู่ในภาวะขาดพลังงาน ระบบสืบพันธุ์จะทำงานลดลง เพราะร่างกายมองว่าช่วงเวลานี้ไม่เหมาะต่อการตั้งครรภ์ ฮอร์โมนเพศจึงแปรปรวน ส่งผลให้รอบเดือนมาช้า หรือขาดไปเลยในบางราย อุณหภูมิร่างกายและชีพจรลดลง ภาวะนี้บ่งชี้ว่าร่างกายลดการใช้พลังงานอย่างชัดเจน เป็นนกลไกเพื่อรักษาพลังงานส่วนที่เหลือไว้ ใช้ในระบบสำคัญ เช่น หัวใจและสมอง เมื่อระบบเผาผลาญเริ่มพัง ไม่เพียงทำให้น้ำหนักไม่ลด แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว ทั้งระบบฮอร์โมน ภูมิคุ้มกัน และการฟื้นตัวร่างกาย การแก้ปัญหาจึงไม่ใช่การกินให้น้อยลง แต่คือการฟื้นระบบเผาผลาญให้กลับมาทำงานได้ตามปกติ ด้วยวิธีที่ถูกต้องและยั่งยืนนั่นเอง
หลายคนเชื่อว่าการอดอาหารคือทางลัดในการลดน้ำหนัก เห็นผลไวและควบคุมได้ง่าย แต่ในความจริงแล้วมีหลายรูปแบบของการอดอาหารที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะ ขาดพลังงานเรื้อรัง จนระบบเผาผลาญเสีย สมดุลฮอร์โมนพัง และกลายเป็นปัญหาสุขภาพระยะยาวโดยไม่รู้ตัว มาดูกันว่ารูปแบบการอดอาหารแบบไหนที่อันตรายกว่าที่คิด อดอาหารทั้งวันแล้วกินมื้อใหญ่ตอนเย็น วิธีนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดตกต่ำในช่วงกลางวัน จนสมองและร่างกายขาดพลังงาน พอตกเย็นจะเกิดภาวะหิวสะสมทำให้เผลอกินเกินความต้องการ ร่างกายจะรีบเก็บพลังงานส่วนเกินไว้ในรูปของไขมัน เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กินอีกครั้ง งดหมู่สารอาหารบางประเภท เช่น คาร์บหรือไขมัน แม้จะทำให้น้ำหนักลดเร็วในระยะสั้น แต่เมื่อร่างกายขาดสารอาหารสำคัญ เช่น คาร์โบไฮเดรตที่เป็นแหล่งพลังงานหลัก หรือไขมันดีที่ใช้สร้างฮอร์โมน ระบบเผาผลาญจะชะลอตัวลงทันที และเกิดผลข้างเคียงเช่น เหนื่อยง่าย สมองล้า อารมณ์แปรปรวน หรือผิวแห้งโทรม กินน้อยกว่า หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อวันต่อเนื่องหลายสัปดาห์ แม้จะทำให้น้ำหนักลดไวในช่วงแรก แต่เมื่อทำต่อเนื่อง ร่างกายจะมองว่านี่คือภาวะอดอยาก แล้วลดการเผาผลาญลงเพื่อรักษาพลังงานทำให้หยุดลดน้ำหนักในที่สุด และเมื่อกลับมากินตามปกติ ร่างกายจะรีบสะสมไขมันเพิ่มขึ้นเร็วกว่าก่อนอด เรียกว่า yoyo effect อดอาหารร่วมกับออกกำลังกายหนักเกินไป หลายคนพยายามเร่งผลลัพธ์ด้วยการออกกำลังกายหนักในขณะที่กินน้อยมาก ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับระบบเผาผลาญและกล้ามเนื้อ ร่างกายจะเริ่มสลายกล้ามเนื้อเพื่อเอาพลังงานมาใช้ ส่งผลให้เผาผลาญพังยิ่งกว่าเดิม และเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บหรือหมดแรงง่าย ยาลดน้ำหนักหรือดีท็อกซ์เป็นทางลัด ยาลดน้ำหนักหรือสูตรดีท็อกซ์ที่ทำให้ขับน้ำออกจากร่างกายอย่างรวดเร็ว มักทำให้น้ำหนักลดเพราะสูญเสียน้ำไม่ใช่ไขมัน เมื่อหยุดใช้ร่างกายจะรีบเก็บน้ำและไขมันกลับคืนมา ขณะเดียวกันอาจมีผลต่อหัวใจ ตับ ไต และสมดุลอิเล็กโทรไลต์ในร่างกาย สิ่งที่ควรจำคือ การอดอาหารไม่ใช่คำตอบของสุขภาพหรือรูปร่างที่ดี เพราะสุขภาพที่แท้จริงเกิดจากการสมดุล ร่างกายต้องได้รับพลังงานและสารอาหารครบถ้วน เพื่อให้ระบบเผาผลาญทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อร่างกายถูกบังคับให้อดอาหาร หรือรับพลังงานน้อยเกินไป ระบบเผาผลาญจะชะลอตัวเพื่อประหยัดพลังงาน สิ่งนี้ทำให้เราเหนื่อยง่าย ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น และทำให้การลดน้ำหนักยากขึ้น นอกจากนี้ ฮอร์โมนหลายตัวที่ควบคุมความหิว ความอิ่ม และการเผาผลาญ เช่น อินซูลิน เลปติน และคอร์ติซอล ก็จะถูกปรับตัว ทำให้เกิดความหิวบ่อย หิวแรง และเหนื่อยล้า การฟื้นฟูระบบเผาผลาญจึงสำคัญมาก และทำได้ด้วยการปรับพฤติกรรม และวิถีชีวิตแบบเป็นขั้นตอน กินอาหารให้ครบทุกมื้อและไม่อด เริ่มจากการกินมื้อเช้า กลางวัน และเย็นอย่างสม่ำเสมอ แต่ละมื้อควรมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และไขมันดี เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานเพียงพอ การละเลยมื้อใดมื้อหนึ่งจะทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดเก็บพลังงาน และเผาผลาญช้าลง เน้นอาหารโปรตีนสูงและไฟเบอร์เยอะ โปรตีนช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นตัวช่วยหลักในการเผาผลาญพลังงาน ส่วนไฟเบอร์ช่วยให้อิ่มนาน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยระบบย่อยอาหารให้ทำงานอย่างราบรื่น การมีทั้งโปรตีนและไฟเบอร์ในทุกมื้อ จะช่วยให้ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานดีขึ้น ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการออกกำลังแบบคาร์ดิโอและเวทเทรนนิ่งสำคัญต่อระบบเผาผลาญ การเวทเทรนนิ่งช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น ขณะที่คาร์ดิโอช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจ พักผ่อนให้เพียงพอและลดความเครียด การนอนอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน และลดความเสี่ยงต่อการสะสมไขมัน นอกจากนี้ การจัดการความเครียดด้วยสมาธิ โยคะ หรือกิจกรรมผ่อนคลายต่างๆ จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัว และระบบเผาผลาญทำงานเป็นปกติ วางแผนการกินเป็นจังหวะ เว้นระยะห่างระหว่างมื้ออาหาร สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายมีเวลาย่อยและดูดซึมพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ หลีกเลี่ยงการตัดคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันโดยสิ้นเชิง เพราะจะยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญช้าลง ดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและช่วยให้ร่างกายทำงานเต็มที่ ควรดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอตลอดวัน เพื่อให้ร่างกายไม่รู้สึกเหนื่อยหรือหิวผิดปกติ ปรับพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับพฤติกรรมทีละน้อย เริ่มจากการกินให้ครบ เลือกอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเป็นประจำ และนอนพักผ่อนให้เพียงพอ การทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้ระบบเผาผลาญกลับมาทำงานดี น้ำหนักปรับตัวอย่างเหมาะสม และร่างกายแข็งแรงโดยไม่ต้องทรมานตัวเอง การฟื้นฟูระบบเผาผลาญไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำแบบต่อเนื่อง และเข้าใจร่างกายของตัวเอง การปรับนิสัยเล็กๆ ในชีวิตประจำวันจะส่งผลอย่างยั่งยืน ทำให้คุณมีพลังงานมากขึ้น แข็งแรงขึ้น และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังในระยะยาว
การลดน้ำหนักอย่างยั่งยืนไม่ใช่การอดอาหาร แต่คือการจัดการอาหารและพฤติกรรมให้สมดุล เพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานเพียงพอ และระบบเผาผลาญทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ การกินให้น้อยลงแบบหักดิบ จะยิ่งทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน น้ำหนักลดชั่วคราว แต่กลับขึ้นง่ายกว่าเดิม เราจึงต้องเรียนรู้การวางแผนให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และค่อยๆ ปรับการกินให้อยู่ในระดับที่พอดีกับชีวิตประจำวัน เริ่มจากการทำความเข้าใจว่าอาหารไม่ใช่ศัตรู แต่คือเชื้อเพลิงสำคัญของร่างกาย เราจึงควรเลือกอาหารที่ให้พลังงานดีและย่อยช้า เพื่อให้อิ่มนานโดยไม่ทำให้ร่างกายเครียด หรือเสียสมดุลฮอร์โมน คำนึงถึงสัดส่วนสารอาหารในแต่ละจาน ให้แต่ละมื้อมีโปรตีนเป็นหลัก เช่นไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เต้าหู้ หรือปลา ควบคู่กับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างข้าวกล้อง มันหวาน และควรมีผักหลากสีในทุกมื้อ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์และวิตามิน การจัดจานแบบนี้จะช่วยให้อิ่มนานขึ้น ลดการกินจุกจิกระหว่างวัน
ไม่ลดคาร์โบไฮเดรตจนเกินไป การตัดคาร์โบไฮเดรตแบบสุดโต่งอาจทำให้ร่างกายอ่อนแรง สมองล้า และโหยความหวานในภายหลัง การลดอย่างค่อยเป็นค่อยไป และเลือกแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ดี จะช่วยรักษาเสถียรภาพของน้ำตาลในเลือด และทำให้ระบบเผาผลาญยังทำงานได้ดี ให้ความสำคัญกับคุณภาพของอาหารมากกว่าแคลอรี่ แม้การควบคุมพลังงานมีความสำคัญ แต่การนับแคลอรี่แบบเคร่งเกินไป มักจะเกิดความเครียด การเลือกอาหารธรรมชาติ แปรรูปน้อย และผ่านการปรุงแต่งไม่มาก จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และทำงานได้มีประสิทธิภาพ กินอย่างมีสติ และฟังสัญญาณของร่างกาย ลองใช้หลักอิ่มประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แทนการกินจนแน่น นอกจากนี้ให้สังเกตว่าช่วงไหนหิว เพราะร่างกายต้องการพลังงาน และช่วงไหนหิว เพราะอารมณ์หรือความเครียด การรู้เท่าทันตัวเอง คือกุญแจสำคัญของการปรับพฤติกรรมการกิน ลดความกดดัน และทำให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องยาว ไม่รีบเร่ง การลดน้ำหนักที่ดีไม่จำเป็นต้องลดเร็ว แต่ควรลดแบบมีความสุขและทำได้ต่อเนื่อง การเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ เช่นเปลี่ยนเครื่องดื่มหวานเป็นน้ำเปล่า เพิ่มผักในแต่ละมื้อ หรือเดินเพิ่มวันละ สิบถึงสิบห้า นาที สามารถสร้างผลระยะยาวได้จริง เมื่อเรากลับมามองการลดน้ำหนักเป็นการดูแลตัวเอง มากกว่าการบังคับตัวเอง ร่างกายจะค่อยๆ ปรับสมดุล ระบบเผาผลาญจะกลับมาแข็งแรง และน้ำหนักจะค่อยๆ ลดลงอย่างมั่นคง ไม่เหวี่ยงขึ้นลงอีกต่อไป สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของการทำให้เร็วที่สุด แต่คือการทำให้ถูกต้อง และทำได้เรื่อยๆ จนกลายเป็นชีวิตประจำวันของเราเอง และนี่คือซีรีส์เรื่องอดอาหารผิดวิธี ระบบเผาผลาญพัง หวังว่าคุณจะได้แนวทางและแรงบันดาลใจเล็กๆ ในการปรับนิสัยการกิน และเรียนรู้วิธีดูแลระบบเผาผลาญของตัวเองให้แข็งแรงอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการกินครบมื้อ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ หรือปรับพฤติกรรมทีละน้อย จำไว้ว่าสุขภาพดีเริ่มจากความเข้าใจ และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แค่ปรับเล็กๆ ทุกวัน คุณก็สามารถลดน้ำหนักได้อย่างปลอดภัย และมีพลังงานมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามฟังพอดแคสต์ของเรา ถ้าชอบเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไป ขอให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยพลังดีๆ และสุขภาพที่แข็งแรงจากข้างในครับ